ไปดูความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ล่าสุดทางกองทัพบกได้ผนึกกำลังร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมมือกันเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือก พลังงานแสงอาทิตย์บนพื้นที่ของกองทัพบก เพื่อเสริมความมั่นคงของระบบไฟฟ้าพลังงานสะอาดของประเทศค่ะ นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานทางเลือกของประเทศ โดยเฉพาะพลังงานสะอาด ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันและอนาคตนะคะ ที่ทุกภาคส่วนต่างให้ความสำคัญและหันมาร่วมมือกันมากขึ้น รวมทั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ซึ่งเป็นสื่อสาธารณะด้านความมั่นคงและสังคม และล่าสุดกองทัพบกโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก และนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือก โดยมีพลโทรังสีกิตยานทรัพย์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า และนางสาวจิราพรสิริคำ รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์กฟผ.ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ และมีผู้บริหารกลุ่มธุรกิจพลังงานชั้นนำ รวมทั้งผู้บริหารธนาคารหลายแห่งเข้าร่วมในงาน ซึ่งข้อตกลงครั้งนี้จะมีการนำที่ราชพัสดุที่กองทัพบกดูแลทั่วประเทศในบางส่วนจำนวนกว่า สามแสน ไร่มาสร้างเป็นโซลาร์ฟาร์มเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า โดยมีภาคเอกชนเข้าร่วมลงทุนด้วยนะคะ แล้วก็จะเริ่มโครงการนำร่องบนพื้นที่ สามพัน ไร่ที่ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีก่อนค่ะ ซึ่งพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวว่า ปัจจุบันความต้องการพลังงานไฟฟ้าในประเทศเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ในประเทศไม่เพียงพอ ขณะที่การนำเข้าพลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศก็มีต้นทุนสูง จึงเห็นว่าควรมีการพึ่งพาตนเองด้วยการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนธรรมชาติ โดยกองทัพบกพร้อมที่จะนำทรัพยากรที่ดินที่มีอยู่มาสนับสนุนให้เกิดความมั่นคงด้านพลังงาน พร้อมกับช่วยเหลือประชาชนในเรื่องการจ้างงานในพื้นที่ และยังทำให้ประชาชนมีโอกาสได้ใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยอย่างพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ หรือว่าโซลาร์เซลล์ในราคาที่ถูกลง โดยมีททบห้า ซึ่งเป็นสื่อโทรทัศน์เพื่อความมั่นคง เป็นสื่อกลางในการดำเนินการ
ต้องการให้ ประเทศของเราพึ่งพาตนเองได้ นะในการผลิตงาน ทางเลือก โดยเฉพาะพลังงานธรรมชาตินะซึ่งเรา ประเทศเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะในเรื่องทรัพยากรถ้าโครงการนี้สำเร็จ นะสำเร็จมันก็จะช่วย ช่วย ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนโดยส่วนรวมในประเทศนะในการใช้ไฟฟ้าในราคาถูก นะครับถ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ต้องทำโครงการนี้อยู่แล้วแต่ต้องไปจัดหาที่ดินที่อื่นที่มีราคา ต้องใช้ ต้องใช้การลงทุนสูง มันก็จะทำให้ ค่า ผลผลิตที่ออกมาที่ประชาชนจะต้องใช้ค่าไฟก็ยังสูงอยู่ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ย ที่สามารถมีประโยชน์ได้นะก็คือพื้นที่ที่ ของกองทัพบกที่ มีประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้น้อยแล้วในช่วงนี้ซึ่งกองทัพบกมีมากนะมีมากแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนนะ
ขณะที่นายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กล่าวถึงแนวทางการศึกษาการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกร่วมกับกองทัพบกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถทำงานได้ทันทีโดยภายในสามเดือนคาดว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเนื่องจากความร่วมมือในครั้งนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่พื้นที่ สามแสน ไร่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ สามหมื่น เมกะวัตต์ซึ่งเพียงพอต่อการรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศสำหรับบริเวณพื้นที่นำร่องอยู่ที่ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน สามพัน ไร่เบื้องต้นสามารถผลิตไฟฟ้าได้ สามร้อย เมกะวัตต์ค่ะ
กองทัพบกจะมีพื้นที่นะครับกฟผ.ก็มีเทคโนโลยีแล้วก็เราก็สามารถที่จะดูภาพรวมได้ว่า พื้นที่ของกองทัพบกที่มีอยู่เมื่อกี้ที่ได้ข่าวได้ได้ข้อมูลว่ามีถึง สามแสน ไร่เนี่ย มันเท่ากับ สามหมื่น เมกะวัตต์ สามหมื่น เมกะวัตต์นี้จะเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากๆของประเทศไทยนะครับ สำหรับกฟผ.เองเนี่ยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ในเรื่องของพลังงานทดแทนในอนาคต ที่ทางเราพยายามที่จะผลักดันให้มีมากที่สุดนะครับซึ่งจากแผนพัฒนา ผลิตกำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ย ได้มีการสนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ด้านพลโทรังสีกิตยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าได้เปิดเผยถึงความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานในครั้งนี้ค่ะว่านอกจากจะเป็นการปฏิรูประบบพลังงานไฟฟ้าและการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานครั้งใหญ่แล้วยังจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนหลายด้านได้แก่ค่าไฟฟ้าที่จะถูกลงเพราะคาดว่าสามารถขายให้กับประชาชนได้ในราคาไม่เกินหน่วยละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ลดการขาดดุลจากการซื้อไฟฟ้าและนำเข้าก๊าซธรรมชาติไม่ต่ำกว่า แปดแสนล้านบาทต่อปีมีการลงทุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มการจ้างงานประชาชนในพื้นที่ในการสร้างโซลาร์ฟาร์มเป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเกษตรผ่านระบบ Barter Trade นะคะซึ่งกับประเทศที่จำหน่ายเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ซึ่งเบื้องต้นตั้งเป้าจะใช้เทคโนโลยีจากประเทศจีนช่วยลดมลภาวะและสภาวะโลกร้อนและยังลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการอุดหนุนโครงการพลังงานทดแทนอีกด้วยค่ะ
กองทัพบกและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในการศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างโซล่าฟาร์มในพื้นที่ สามแสนไร่ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สามหมื่น เมกะวัตต์ โดยให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิรูปพลังงานไฟฟ้าครั้งใหญ่ และเป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย
กรรมการและเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชนได้เผยถึงความร่วมมือในการพัฒนาพลังงานทางเลือกในครั้งนี้ว่าบริษัทบีกริมถือเป็นบริษัทด้านพลังงานไฟฟ้าที่ดำเนินกิจการมามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พร้อมที่จะสนับสนุนการดำเนินการของกองทัพบกและกฟผ.ในทุกด้านที่อยากให้มีส่วนร่วมซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่ประเทศไทยจะได้ใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกและการเปลี่ยนแปลงที่ดีในการสร้างพลังงานสะอาดมากขึ้นและมีช่องทางที่จะสอนบุคคลให้มีอาชีพพัฒนาการประกอบอาชีพเพื่อการเกษตรให้คนไทยมีงานมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ผมคิดมีโอกาสที่ดีนะครับที่จะ สร้างพลังงาน สะอาดมากขึ้นแล้วก็มีทางที่จะ สอนคนที่ติดตั้งระบบนะครับให้เป็นมืออาชีพให้แก่เป็นเรียนแบบวิชาชีพแบบทวิภาคีแบบที่คนในเยอรมันนะครับ ให้เขา เป็นมืออาชีพในการสร้างในการดูแล แล้วมีโอกาสที่จะ ซื้อวัสดุจากประเทศอื่นโดยประเทศนั้นจะซื้อ ซื้อสินค้าเกษตรของเรา เพราะนั้นผมคิดว่ามันมีผลผลกระทบที่ดี ถ้ามีคนไทยก็มีงานมากขึ้น ใช่ไหมแล้วก็รับมันจะเป็นมืออาชีพในแบบนี้ผมว่ามันช่วยสังคมได้เยอะในทุกด้านนะครับเพราะนั้นก็ดีใจที่เขามาร่วมกับโครงการแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ด้านนายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะได้มองนะคะว่าความร่วมมือขับเคลื่อนพลังงานทดแทนในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ภาครัฐพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดการศึกษาเกี่ยวกับพลังงานสะอาดและพลังงานทดแทนทั้งนี้ที่ผ่านมาแบงก์กรุงเทพก็มีทิศทางในเรื่องการสนับสนุนสินเชื่อการลงทุนเกี่ยวกับพลังงานทดแทนเป็นระยะระยะอยู่แล้วสำหรับโครงการศึกษาหรือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้มองว่าในส่วนของภาคสถาบันการเงินก็จะติดตามสถานการณ์ทางด้านการลงทุนทางภาครัฐและเอกชนที่ต้องการเงินทุนซึ่งทางธนาคารเองก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนและพิจารณาออกมาตรการสินเชื่อที่สอดคล้องกับการลงทุนในอนาคตต่อไปค่ะ และวันเดียวกันนี้นะคะพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ชี้แจงแนวทางการลงทุนโครงการดังกล่าวต่อสื่อมวลชนโดยระบุว่าในเบื้องต้นคณะทำงานของกองทัพบกและกฟผ.จะเร่งศึกษาความเหมาะสมของพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเดินหน้าโครงการภายในสามเดือนหลังจากนั้นจะนำเสนอโครงการต่อรัฐบาลโดยยืนยันว่าโครงการนี้จะมีความโปร่งใสโดยจะเปิดให้ผู้สนใจสามารถแสดงเจตจำนงเข้าร่วมโครงการได้โดยการนำหนังสือสัญญาค้ำประกันจากธนาคารหรือว่าแบงก์การันตีมาแสดงจากนั้นถ้าหากยังไม่สามารถดำเนินโครงการได้ภายในสองปีก็จะถูกยึดหนังสือค้ำประกันดังกล่าวค่ะ ส่วนในช่วงระยะเวลาสามปีต่อไปถ้าหากมีการเปลี่ยนมือโครงการก็ต้องถูกยึดหนังสือแบงก์การันตีเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับโครงการนี้ตั้งเป้าผลิตไฟฟ้าได้ สามหมื่น เมกะวัตต์ด้วยมูลค่าการลงทุนราวๆ หกแสนล้านบาทค่ะ